สายปาร์ตี้ สำหรับใครที่เป็นสายดื่มนะครับผม
ชี้มาที่กัน
มันเลยตอบโจทย์เนี่ย
Rabbit Shopping เพื่อนซี 24 ชั่วโมง
ฉันก็จำไม่ได้แต่วันนี้วันอังคาร I know it's Tuesday ได้ข่าวว่าเธอเป็นสายโสโพไทยนาฬิกามาเป็นพิธี You มีจิตวายพา67ดีกรีเธอลงมาใจเช้าเช้าโซตาเธอสองที Congratulations ก็พอ Congratulations ก็พอ Congratulations That's all for เจอใครที่เขานั้นดีกว่าฉันยินดีกับรักที่เธอได้รับมาใหม่ปล่อยเธอไปก็คงจะดีกว่ามั้งขอบคุณทุกวันที่ผ่านฉันไม่มีวันจะลืมใจตรงนี้เคยให้กันจะไม่มีวันเอาคิดเสียใจ Baby I don't wanna cry ไม่มีวันจะทำให้เธอได้รู้ว่าฉันเสียใจทำได้เพียงบอกว่าบอกตัวเองว่าอย่าร้องไห้แค่ผ่านมายินดีกับเธอ Congratulations Congratulations ก็พอ Congratulations ก็พอ Congratulations That's all for
ขอบคุณครับ ยัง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  ยัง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  เรายังมีอีกหนึ่งเพลง ได้ข่าวว่าทุกคนได้รับ spoil ไปแล้วใช่ไหมครับ ก็สำหรับอีกเพลงหนึ่งก็เป็นเพลงที่ผมยังไม่เคย เอาไปร้องที่ไหนเลย แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่จะมีโอกาสได้ร้องเพลงนี้ด้วยครับผม อะไรนะ ยังไม่ได้ร้องครับ <laughs> ก็ฝากทุกคนถ้าร้องได้ก็ช่วยกันร้องตามดังๆไปเลยนะครับผมเพลงนี้กับเพลงที่มีชื่อว่าแค่ที่รักครับผม
ที่ไหน ที่นี่ ที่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 ผมใส่เสื้อแดงไม่ได้แปลว่าผมจะแรงผมรักแมนอยู่แต่ใจก็อยู่ที่หงแดงถ้าคุณ miss call ไป ที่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 แค่อยากเรียกเธอที่รักแต่เธอไม่ต้องมารัก 'Cause I wanna love you.
เฮ้
ทำไมอยู่ๆก็รักเธอ ใจมันลอยไปเองโดยไม่มีพิธีเธอจะไม่ต้องการช่วยห้ามฉันที มันยังไม่อยู่ก็เพราะรัก
ถึงแค่ไกลๆ
ไม่ต้องกลัวแค่คิดในใจ
ไม่ผิดอย่างนี้ไม่น่าผิด
คิดถึงบ่อยอย่างนั้นก็แค่เหนื่อยหัวใจ แค่อยากเรียกเธอที่รัก I wanna love you ห้ามแล้วหัวใจก็ยังไม่ฟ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 ัง Oh.
Yo, get closer, you what I really wanna do. Finally, all the things I don't need to do. All the ladies been around, but I want
แค่อยากเรียกเธอที่รักแต่เธอไม่ต้องมารักผิดไหมที่ใจมันคิด Cause I don't wanna love you.
ขอบคุณครับ
และนี่คือ
เก่งมากเก่งมากทุกคนเก่งมาก
แบรนด์พรีเซนเตอร์คนแรกของมวยตาเนเจอร์พลัส กลัฟคณาวุฒิค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนมากครับผม
สวัสดีกลัฟค่ะ กรี๊ดมาอีก ดังได้อีก
สวัสดีครับ
ดังได้อีก โอ้ครับ สุดยอดมากๆ ทุกคนสุดยอดมากๆ เดี๋ยวขออนุญาตน้องกลัฟเปลี่ยนเป็นไมค์สัมภาษณ์สักเล็กน้อยนะคะ โอ้โห กลัฟขา รักแค่ไหนกรี๊ดดังแค่นั้นน่ะ โอ้โห คน ยืนเฉยๆอะกลัฟขา
คุณพ่อคุณแม่ประทานครับ
คุณพ่อคุณแม่มาทาน <laughs> น่ารักมากๆกลัฟขาระหว่างที่เขาแบบว่าจัดที่นั่งให้เราแอบถามอย่างเมื่อกี้เนี่ยกลัฟเลือกเพลง Congratulations
ครับ
เพลงของกลัฟมาร้องแฟนคลับทุกคนร้องได้หมดเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมถือว่าทุกๆคนก็คือน่าจะเคยฟังกันอยู่แล้วแหละครับ
แต่ว่าเพลงเมื่อสักครู่นี้ไม่เคยได้ยินกลัฟไปร้องงานไหนมาก่อนเลย
ครับ ใช่ครับพี่งานนี้ครั้งแรกแล้ว
ทำไมวันนี้เลือกแค่ที่รักของ 3 2 1 มาร้องให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ
ไม่เสียตังค์ครับ
<laughs>
ล้อเล่น
ชอบตรงนี้
ไม่ใช่ ไม่หมายถึงผมรู้สึกว่าเพลงนี้เนี่ยความหมายมันค่อนข้างดี และคิดว่าเพลงนี้มันน่าจะอยู่ในยุคที่ทุกๆคนกำลังโตมาพร้อมๆกัน กามิกาเซ่อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าทุกๆคนน่าจะร้องได้แล้วก็
โตมากับกามิ
ใช่ครับผม
โตมากับกลัฟคณาวุฒิอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ใช่ก็เลยเลือกเพลงนี้มาให้ทุกคนเนี่ยได้ร้องกันครับผม
อันนี้ไม่น่าจะโตมากับกลัฟน่าจะโตมากอดกลัฟนะคะ <laughs> ให้หยอกหยอกหยอกแต่เพลงน่ารักมากแล้วเข้าปากแล้วเพราะกลัฟก็จะชอบแรปแรป่ด้วย
ใช่ใช่ ใช เพราะว่าเพลงนี้อย่างที่ทุกคนทราบมันก็จะมีแรปมีอะไรด้วยแล้วผมชอบฟังอะไรพวกนี้อยู่แล้วด้วย
ค่ะ คือเขาชอบร้องแล้วคนฟังชอบไหมคะ น่ารักมากๆเชิญน้องกลัฟนั่งนะคะชอบหรือรักคะเอาให้แน่
ขอบคุณครับ
<laughs> แหมอ่ะงั้นขออนุญาตพี่แนนคุยกับน้องกลัฟนิดนึงได้ไหมคะ
ครับ
ระหว่างทางจะกรี๊ดจะปรบมือได้ไม่ว่ากันนะคะลูกขา คือต้องบอกว่ากลัฟเป็นคนที่เราเห็นทำงานหนักมาก
ใช่ครับ
คือทั้งเพลงทั้งละครโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยแต่กลัฟยังดูแบบสดใส
โอ้
ดูแบบหล่อเบ้าหน้าฟ้าประทานอย่างนี้อยู่เลยอ่ะมีหน้าล่ะถึงได้รับเลือกให้เป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์คนแรกของไวตาเนเจอร์พลัส
ยินดี ครับ
ถามความรู้สึกกลัฟนิดนึงตอนที่ได้รับเลือกได้รับการติดต่อไปกลัฟรู้สึกไงบ้างคะ
โอ้ ดีใจดีใจมากๆเลยครับผมแล้วก็รู้สึกว่า ขอบคุณทางแบรนด์ Vita Nature Plus มากๆเลยนะครับผมที่แบบเห็นศักยภาพในตัวผมแล้วก็เลือกรับให้ผมมาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับผมแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่เราจะได้มาเป็นตัวกลางและกันในการส่งมอบต่อสิ่งดีๆให้กับพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนของเราด้วยครับ
เดี๋ยวเราก็จะได้รู้ว่ากราฟทานอะไรถึงได้ดูสดใสและแข็งแรงแบบนี้มาขอเคล็ดลับจากกราฟกันนะคะ
ถูกต้องครับ ได้เลยครับ
แต่ก่อนอื่นเลยเมื่อสักครู่นี้อยากจะให้พูดถึงตัวโฆษณาสักนิดหนึ่งเพราะพี่แอบเกริ่นเอาไว้ก่อนน้องกราฟมาบนเวทีว่าจริงๆโฆษณาตัวนี้เห็นว่าเรื่องราวที่เราเห็นใน
ครับ
ad เนี่ยมาจากชีวิตกราฟจริงหรือเปล่าคะ
ใช่ครับผมก็อย่างที่ทุกคนเห็นก็คือจะมีหลายๆช็อตที่มาจากการทำงานของผมหรือจากการใช้ชีวิตของผมจริงๆด้วยครับผมก็เหมือนกับสโลแกนของทาง Vita Nature Plus นะครับผมกับ Go Go ให้เต็มที่ Zero Worry นะครับผมก็ตามสโลแกนเลยก็เหมือนกับว่าเราก็อยากจะให้ Vita Nature Plus เนี่ยเป็นตัวช่วยแล้วก็เป็นเพื่อนในการดูแลรักษาสุขภาพร่างกายทุกคนให้ Go ได้เต็มที่แล้วก็ Zero Worry ด้วยนั่นเองครับตาค่อนข้างเยอะและ
ไม่ใช่ค่ะกราฟไม่ใช่พี่สืบทราบพี่โทรไปหาหมอน้องกราฟมาเขาบอกว่าน้องกราฟอ้าวเล่นไปแล้วเหรอ
เพราะอะไรครับ
เซ็งเลยความรักเข้าตา
อ๋อ
โห รู้สคริปต์อ่ะรู้สคริปต์อ่ะแบบไม่หนุกเลยอ่ะอะหยอกหยอกหยอกอ่ะแล้วพอ
ตาอักเสบเลยนะ
ตาอักเสบเลยแล้วมีตัวช่วยยังไงที่ทำให้อาการมันดีขึ้นล่ะคะกราฟขา
แน่นอนครับผมก็สำหรับตัวช่วยของผมนี่ครับก็คือ Vita Nature Plus Lutein และก็ Zeaxanthin นะครับผมสำหรับตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยบำรุงสายตาทำให้สายตาของเราเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะช่วยปกป้องแสงสีฟ้าด้วยผมว่าตัวนี้เหมาะกับพี่ๆแฟนคลับหลายๆคนเลยนะครับผม
ชอบ
ใช่เพราะว่าผมว่าหลายๆคนที่เป็นแฟนคลับผมเนี่ยอาจจะมีเป็นพนักงานออฟฟิศด้วยที่แบบอาจจะต้องนั่งหน้าคอมหรือว่า
จริงๆตัวนี้ confirm เพราะว่ามีสารสกัดดอกดาวเรืองแล้วก็สารสกัด bilberry ช่วยบำรุงสายตาแก้ปัญหาตาล้าตาพร่าตาแห้ง
ใช่ ใช่ครับ เนี่ยครับผมเวลาปั่นเทรนอะไรต่างๆนะครับผมใช้สายตาเจอแสงจากโทรศัพท์นะครับแนะนำเลยครับแนะนำ
ใช่ไหม พี่ๆแฟนคลับเหมาะมากเพราะว่าต้องส่องโซเชียลกราฟก่อนนอนทุกคืนนะคะอย่าลืมไปบำรุงสายตากันนี่
ใช่ เอาไปเลย
ใส่ของกราฟใกล้ๆไหมคะ ได้ไหมคะกล้องสักตัวหนึ่งกล้องไหนเอ่ยกล้องไหนคะ close up ตาน้องกราฟให้ดูหน่อยเหล่าแม่ๆและแฟนคลับทั้งหลายนะคะ อะไรลูก
พอเราต้องมานั่งทำอะไรแบบนี้มันเขินเหมือนกันนะครับ
แต่ว่า confirm ว่าสดใสจริง ขอกล้องนี้ด้วยหนูไป cap เอาหนูไป cap เอาลูกมีอีกเยอะมีอีกเยอะโอเค
เองครับผมคือตัวนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องกระดูกครับผมทุกคนก็น่าจะทราบอยู่แล้วว่า ผมเนี่ยเป็นคนที่อายุเพิ่ง27แต่ว่าผมใช้ร่างกายมาตั้งแต่เด็กผมเตะบอลเยอะผม
ค่ะ
adventure เยอะผมเล่นฉากบู๊อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะผมก็เลยจะมีอาการแบบลุกก็โอยนั่งก็โอย
พี่ได้ยินมาแล้วค่ะเด็กๆค่ะ
อย่างที่ผมบอกคือ สำหรับไวตาเนเจอร์พลัส D-Max 9 ตัวนี้นะครับผม
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่จะช่วยให้ชะลอความแก่ลง
กัฟ พอแก่กัฟหันมาทางนี้เลยอ่ะพี่ไม่รับนะ ถ้าแก่หันมาทางนี้พี่ไม่รับนะเอาไปทางอื่นเหรอคะ
นั่นแหละก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยร่างกายแข็งแรงมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยใช้ชีวิตได้แบบสดชื่นกระปรี้กระเปร่าในระหว่างวันด้วยละกันครับผมอย่างผมเนี่ยก็เป็นหนึ่งคนที่มีอาการยมระหว่างวันค่อนข้างบ่อย
ค่ะ มียมด้วย
ยมบ่อย
เหรอ
มากครับผม
<laughs> ยมบ่อยไหมกราฟยมบ่อยไหมไม่บ่อย
ใช่เราก็ได้ นั่นแหละเราก็ได้ D-Max 9 นี่แหละมาช่วยทำให้เราแบบสดชื่นระหว่างวันเวลาทำงานอะไรเงี้ยเราก็จะได้กระปรี้กระเปร่าแล้วก็
ค่ะ
enjoy ไปกับการทำงานด้วย
เอาจริงตัวนี้อย่างที่บอกว่าเขาคงความอ่อนเยาว์เราก็ต้องพิสูจน์กันใช่ไหมคะทุกคนค่ะ กล้องก็ควรจะ close มาให้โชว์หน้าแบบคิ้วคิ้วช่วงนี้เป็นมีมได้นะคะเป็นมีมได้ acting หรือหน้าไหนที่กราฟคิดว่าดูแบ๊วดูอ่อนเยาว์คงความอ่อนเยาว์ที่สุดโชว์กล้องโชว์พี่ๆแฟนคลับได้เลยกล้องนี้เนาะขอโชว์พิสูจน์ความอ่อนเยาว์บนใบหน้าน้องกราฟสักนิดนึงนะคะ
แล้วผมต้องทำยังไงดีครับ
ได้เลยเพราะทุกคนเตรียมถ่ายแล้วเดี๋ยวจะเป็นมีมต่อจากนี้เลย พอไหมคะ แอคเดียวพอไหมคะ
พอแล้ว
น่ารัก ฮะ โชว์กล้องนี้หน่อยโชว์กล้องนี้หน่อย พี่หลบให้พี่หลบให้โอ้โห เชื่อแล้วว่ารักจริงน่ารักไหม
<laughs> ขอบคุณครับ
น่ารักแล้วรักไหม รักแค่ไหน รักมากต้องรับประทานอะไรคะ เก่งที่สุดรักทุกคนมากๆปรบมือ
อันนี้ไม่ได้นัดกันใช่ไหมครับ
ไม่ได้นัดไม่ได้นัดไม่ได้นัดยังไม่หมดลูกขาตัวสุดท้ายค่ะกราฟขาอย่างที่เราเห็นเนาะว่าปีนี้กราฟเราเห็นงานกราฟมาตลอดเลยคือเปิดไปช่องไหนสื่อ
ครับ ตอบโจทย์การใช้ชีวิตของผมแบบสุดๆแบบมากๆเลยครับผมนั่นก็คือไวตาเนเจอร์พลัสตีพลาอาร์ติโชกตัวนี้นั่นเองครับผมคือตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยบำรุงให้ร่างกายของเราแข็งแรงด้วยครับผมเป็นการเหมือนฟื้นฟูร่างกายให้แข็งแรงแล้วกันครับผมอย่างที่ทุกคนทราบก็คือผมทำงานหนักทำงานแบบแทบจะทุกวันเลยหรือว่าบางทีแบบเราก็มีอาการแบบอ่อนล้าหรือว่าเหนื่อยง่ายอย่างเงี้ยครับผมเราก็ได้ตีพลาอาร์ติโชกนี่แหละที่มาช่วยทำให้เราสดชื่นในระหว่างวันแล้วก็อันนี้ผมชอบมากสำหรับใครที่เป็นสายปาร์ตี้ สำหรับใครที่เป็นสายดื่มนะครับผม
เขาชี้มาที่กราฟ ทุกคนชี้มาที่กราฟใครคะใครสายปาร์ตี้
มันเลยตอบโจทย์เนี่ย ครับผม
เรียกว่าทุกกิจกรรมหรือว่าไลฟ์สไตล์ของกราฟเนี่ยไม่ต้องกังวลอีกต่อไป
ใช่ครับผม
Go ได้เต็มที่ Zero Worry เหมือนสโลแกนเขาเลยนะคะเรานั่งคุยกับกราฟถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆแต่พี่แนนเข้าใจแล้วล่ะว่าทำไมเขาถึงเลือกกราฟมาเป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์คนแรกของ
Zero Worry ครับ
Vita Nature Plus
ขอบคุณมากครับ
ไม่มีอะไรสงสัยเลยค่ะเพราะอะไรเพราะว่าน้องเนี่ยเป็นผู้ใช้จริงแล้วน้องก็อินจริงๆเราก็ได้เห็นผลจริงๆแล้วว่ามันได้ผลลัพธ์ที่ดีแบบนี้จริงๆนะคะน่ารักมากๆหลังจากนี้ไม่ว่ากลัฟจะทำอะไรต่อจากนี้พวกเราจะคอยตามติดไปให้กำลังใจตลอดจริงไหมคะทุกคนแรกของไวตาเนเจอร์พลัสแบบนี้
ครับ
หล่อมาก ทำดีทำถึงและหล่อมากเก่งมากหล่อมากโอเคค่ะแม่เดี๋ยวคุณน้องยืนนานงั้นขออนุญาตในช่วงนี้นะคะเรียนเชิญผู้บริหารขึ้นมาถ่ายภาพที่ระลึกร่วมกับน้องกลัฟบนเวทีนะคะท่านแรกเรียนเชิญคุณโบค่ะคุณวรัญญาราชพลสิทธิ์ Head of RS Live Well ถ่ายภาพคู่กับพรีเซนเตอร์ของเรานะคะเดี๋ยวนั้นขออนุญาตลงมาด้านล่างเวทีนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีอีกหลายหลายช็อตเลยนะคะ นี่แหละค่ะสมกับสโลแกนนะคะ Go เต็มที่ Zero Worry นะคะไปกับไวตาเนเจอร์พลัสนะคะเดี๋ยวเรียนเชิญคุณโบอยู่ต่อนะคะแล้วก็ในช่วงนี้นั้น ขอเรียนเชิญผู้บริหารนะคะหลาย ๆ ท่านนะคะ ขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันนะคะ ท่านต่อไปค่ะ คุณธัญญาพรทรัพย์สิน Assistant Director Brand and Product Marketing Brand Vita Nature Plus นะคะ เรียนเชิญคุณสมฤทัยคชารัตน์ค่ะ Director Brand and Product Marketing Brand Value คุณลัดดานวลนีนะคะ Assistant Director Brand and Product Marketing นะคะ and Food Business ค่ะ คุณวรพล พลแสนทรัพย์นะคะ Assistant Director Business Development RS Level และอีกหนึ่งท่านในช่วงนี้คุณนุสรินเหลี่ยมสมบัติ Director Brand Life Mate นะคะ เรียนเชิญทุกท่านบนเวทีเลยค่ะ ช็อตนี้ขออนุญาตถ่ายเดี่ยวๆกันก่อนนะคะ1ช็อตนะคะ ให้น้องกลัฟอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวให้ทีมงานช่วยจัด composition ภาพด้วยนะคะ ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสยิ้มให้น่ารักเหมือนน้องกลัฟเลยนะคะ สดใสมากค่ะ